กรมโยธาธิการนะครับและผังเมืองเพื่อการชี้แจงรายละเอียดสำหรับโครงการป้องกันน้ำท่วมและระบบระบายน้ำหลักนั่นเองนะครับที่อำเภอปักธงชัยครั้งที่2ครับ เฮามาเบิ่งกันนะครับนี่คือภาพบรรยากาศที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองปักนะครับอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับนายชรินทร์ทองสุขเพิ่นกับเปิดการประชุมชี้แจงรายละเอียดและประชาสัมพันธ์โครงการครั้งที่2งานออกแบบงานก่อสร้างนะครับศึกษาความเหมาะสมและสำรวจการออกแบบรายละเอียดระบบป้องกันน้ำท่วมและระบบระบายน้ำหลักนะครับเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนลุ่มน้ำนะฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนือระยะที่3ซึ่งประเทศไทยนะครับต้องประสบปัญหาอุทกภัยขึ้นเป็นประจำทุกปีตั้งแต่อดีตจนฮอดซุมื้อนี้นะครับก็ให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตนะครับสำหรับรัฐบาลเพื่อได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาน้ำท่วมนี่ละนะครับและกับความเสียหายที่เกิดขึ้นเพิ่นก็ได้มอบหมายให้กรมโยธาธิการและแผนและผังเมืองนะครับจะทำการศึกษาความเหมาะสมและสำรวจออกแบบรายละเอียดระบบป้องกันน้ำท่วมและระบบระบายน้ำหลักนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเทื่อนี้นะครับผมบอกว่าสิเป็นในปัจจุบันและอนาคตนี่แหละครับในเขตพื้นที่ชุมชนที่เร่งด่วนจำเป็นนะครับของกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับงานนี้นะครับวิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษนะครับนายพุทธชาติ สามงามนะครับเพิ่นก็ได้กล่าวนะครับว่ากรมโยธาธิการและผังเมืองได้จ้างบริษัทที่ปรึกษากำหนดให้มีการประชุมและประชาสัมพันธ์โครงการเพื่อชี้แจงนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดและประชาสัมพันธ์โครงการนะครับรวมไปถึงรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมกับประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องภาคเอกชนสถาบันการศึกษาผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนท้องถิ่นท้องที่นะครับและประชาชนในพื้นที่นี่ล่ะอันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการดังกล่าวนะครับเพื่อรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันตลอดจนให้ข้อเสนอแนะและตอบข้อซักถามเพื่อไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในภาพรวมของพื้นที่เทศบาลเมืองปักและชุมชนต่อเนื่องครับ